She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her off.
เอาละค่ะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่กันกับ ช่อง ช่องเรานี่เองนะคะ คนดีคนเดิมไม่ไปไหนเลย วันนี้เจอกับเด็กเด็กแว่นค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่ารอบสองเราจะรอดกันหรือเปล่า
แรกแล้วฉันหายไปแล้ว
ไม่รอดค่ะอีเพราะอีมิวตายก่อนกูนะ
ได้เลยค่ะ
แรกฉันเล่นด้วยแล้วฉันหายเวอร์
อ่าฝาก มีใครเอาเปิดกล่องไว้มาไหมอะ
พี่แว่นเขา stream ไหมวะ ไปทักก่อน
อ่ะไม่รอดค่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้บอกไม่ได้
มีมีหากล่องทั้งเกมเลยนะฮะ
เอ้ยเขาไม่ stream อ่ะ เขากดเจอเฉยๆ ไปจ้า
ไม่เป็นไร
ยายคำโอ้ยคนโอ้ยหมีปะตัวใหญ่ๆ
คำกับไอ้ที่จำแก
ตัวใหญ่ๆอ่ะ ตัวใหญ่มากเลยเมื่อกี้
คำกับจำแกนางก็
หมา
ทำอะไรอยู่ นางลอง
เอาล่ะ
นะ
เตรียมตัวเลยกูโดนหมา กูโดนหมาไอ้นี่แน่นอน
ยาไว้จุดเลยก็ได้นะ
แดงแรงไม่สามเท่า
โดนหมาจุ๊บ โดนหมาจุ๊บตูด
ไม่ไม่ไม่ไล่ผม อ๋อมาไม่ให้พูดไม่ให้เสียงเลย
ไม่ตายก่อนนี่
มันก็หอนก่อนไงวู้
นะ แบบแป๊วแป๊ว
ยายอยู่ข้างบนน่ะ
โดนวันฮิตเอ้ยไม่ใช่
เอาแล้วโดนวันฮิต
เอาหนึ่งฮิต
มีโดนมันฮิตหรือเปล่าแก
เฮ้ยเชี่ยโอ้ทำไมเจอตอนกูไม่มีของอะไรมาเล่นเลยวะ
หอนแล้วแกมันหอนละ เล่นไปก่อนเลยเล่นได้เล่นไป เอายามาไว้จุดฮิวด้วย
อ๋อเขามีทะลุยันเขามีทะลุยัน
ยาอยู่ไหนอ่ะ
ยายอยู่ชั้นสองตรงนู้นเลยอ่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รีบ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 เอาเลยครับรีบรีบรีบรับรีบรับรีบรับ
เดี๋ยวไปเอายาก่อนนะ
แป๊วแป๊วแป๊วแมวแมว แมวแมว
เหลืออีกกี่ฮิตล่ะออฟ
ทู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 แต่น่าจะวันปะน่าจะตายอะถ้าโดนคลิปเขาอะ
ไม่ตายวิ่งมาบันไดนี้วิ่งมา
กำลังไป โอ้ตายตายโดนดัก เอ้ย
ยังโดดลงอยู่ไม่ใช่หรอ
ตาย
โดนเดียวเอ้า อ๋อบันไดผมว่าไกลเกิน อ้ายผมนึกว่าที่โดดนี่กดนิ้วกดนิ้วกดนิ้ว เออไม่ทัน
เออไม่บอกฉันตั้งแต่ นู่นล่ะค่ะ
ไม่ถ้าวันฮิตอ่ะไม่วันฮิตอ่ะคุณเรียก
ใจเย็นๆค่ะ
ใช่ก็คือก่อนจะถึงอ่ะคือบอกเลย
บีมบีมไม่ทัน
ไม่เอาจริงผม
โดนยาฟรีอีกแล้ว
เธอก็คือคนโดนไล่คนต่อไปสินะ
นี่แหละคือศพรายต่อไป
ห่อแล้วนะ
ชุบได้ปะ
ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
แกนั่นแหละจะเป็นศพต่อไป
เยี่ยมโดนฟ้อง
<laughs> เตรียมโดนฟ้องเลยเหรอ พี่แว่นคะได้โปรดใจดีกับหนูด้วย
ตรงนี้มีนะจ๊ะ
นายเอาโกโก้มีอีกวิธีใช่ปะโอเค ต้องสวดตรงนี้ก่อน
ตามติมตี
เดี๋ยวเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปชุบให้ทิ้งไปก่อน เจอยาอยู่ ก็คือตรงนั้นอ่ะมันเข้าไปแล้วมันไล่ฉันฉันออกไม่เป็นไม่ใช่อะไรหรอก โอ้ยโซนวิญญาณหรอ
เสียดายไม่ได้เอาพี่แป้งมา
ถอนแล้วน่าจะโซนวิญญาณอ่ะ มาแล้วมาหาฉันมาหาฉันไปชุบได้
ฉันกำลังวิ่งไป
ชุบแล้วหยิบแล้วหยิบแล้ว
โอเคงั้นงั้นฉันจุดพิธีเอาโกโก้นะ
เราเราเราหยิบหยิบเลย เดี๋ยวมุดนะ
อ่าชุบอยู่ข้างบนนะชุบอยู่ข้างบนนะ
ติมคนเดิมเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่า
มุดก่อน ไม่มุดไม่มุด เข้าเข้ารูนี้เข้ารูนี้
ฉันจุดเอาโกโก้ปั๊บ
พี่เอกบ้างดีกว่าฉันอยากเป็นพี่เอก
ขึ้นชั้นสองนะ
ฮะ
ขึ้นไม่ได้
ไม่ขึ้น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  เดี๋ยวมุดรูเดี๋ยวมุดรูเดี๋ยวมุดรู
ตกใจหมด
โอ้ยมันมันก็ไปดักฉันโดนนะน่าจะโดนอีกรอบนึง
เดี๋ยว
เมื่อกี้หาออฟดูหลังให้หน่อยครับว่าไล่อยู่หรือเปล่า
อยู่กับเราอยู่กับเราอยู่กับเรา
โอเค
พี่ตรงนั้นพิธีนู้นเท่าไหร่อ่ะ
อยู่ตรงไหน
หกสิบ
โอเค
มีทะลุยันนะ
ใช่ใช่บอกไปแล้ว
ทุเรียนตัวตกใจ
พี่สวดเก้าพี่สวดเก้าเก้านะ
โอ้ย โอ้ยติดติดติดชั้นติดชั้นเดี๋ยวฉันไปมุดนะ น่าจะตายนะ อ้าวตายตายตายเราตายตรงนี้ สวดเลยนะสวดไปก่อนอ่าออฟไปใช้ยาเราก่อนก็ได้นะถ้างั้นอ่ะ
ยายอยู่ไหนฮะอุ้ยมันเห็นมันเห็นมันไม่ได้ใช้ไม่ได้
ยาอยู่ห้องจุดหิวตรงตรงบันไดข้างหลัง
ไม่ได้ไม่ได้ จุดฮิวตรงบันได
ข้างหลังนะมันอยู่ข้างหลัง
ไล่ใครอยู่อ่ะ ไล่ตีมหมอชุบออฟนะ
ตายอะไรชุบอยู่เดี๋ยวให้ออฟไปชุบก็ได้สวดเลยยูริ
ใช่ใช่
จิมขึ้นชั้นสองได้นะขึ้น
ไอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ทัน
ออฟ
ตายตายตาย
ตายจิมตายนะ
ชุบได้ปะน่ะ
ไม่รู้ว่าจะทันไม่ทันนะนะ
โหชุบตรง
เขามาหาฉัน
มันมันไม่สวยเลย
โอเค
ชุบตรงเวที
พี่ติมเขารักฉัน
ฉันเกลียดหมา
เฮ้ยแต่คนแดกแทน
อ่านนี้ด้วยอ่ะถ้าด่านอื่นยังพอว่านะแต่เล่นไม่เป็น
แบบ
บอกเลยก็เล่นไม่เป็นจริง มึงจะอยู่นานแค่ไหนก็เล่นไม่เป็นนะบอก
กลับไปแล้วปะ
มึงเชื่อ
อุ้ย
กลับไปแล้ว
อ่อนแล้วด้วยอ่ะ
ดึงติมได้นะ ตรงนี้จะเสร็จละ
มาหาพี่ไนท์มาหาพี่ไนท์มา
เห็นรู้ยาน
ตรงนั้นตรงนั้นได้สวดต่อแบบบ้างไหมอ่ะ
จุดเจอ
ฉันจะตายนะบอกก่อน
อ่าแปดสิบประมาณแปดสิบประมาณแปดสิบ วิ่งเข้าวิ่งเข้าแท่นเลย
พี่พี่พี่วิ่งไปก่อนนะเดี๋ยวหนูวิ่งเข้าแท่น
มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว
ไม่น่าไม่ไม่น่าไม่น่าตายหรอกเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นไปสวดเลย
ตายตายตายฉันจะตายแล้วเนี้ย
เอา
ฮึบไว้ฮึบไว้
เลย
ไม่ได้มันตาม
ไม่รู้ไปแล้ว
ยายายา
สู้ฮึดสู้อย่าไปยอม
ยา
ยอมมันเราก็สู้ไม่ได้
มาหามาหาพิธีวะ เดี๋ยวลากออกให้
อย่างน้อยก็สองวิธีอ่ะก็ได้
จะจะเสร็จแล้วเมื่อกี้เนี้ยจะไม่
ตาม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 ยูริสวดได้นะข้างบนน่ะ
กลับกลับ
อยู่
กลับแท่นกลับแท่น
ฉันหลอกก็หายาไปสิคะ
ยายามาให้แล้วอยู่ตรงเนี้ย
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตามยูริสวดได้ข้างบนขึ้นไปสวดเลย
ไม่
ไม่ตาม
เอาเอาออก
น่าจะเอาออฟสวดเลยขึ้นไปสวดเลย
กำลังกำลังกำลัง
ตามยูริ น่าจะมีตัวรับปะคิดว่า
น่าจะเนาะ
ไม่มีครับโปรไฟล์ ไม่ใช่
เออมีเฮ้ยมันหก perk นะ โปรโตไกเออก็ก็น่าจะมีแค่นั้นอ่ะสอง perk ตามออฟอยู่ ขึ้นมาหรือเปล่าวะ
ขึ้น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 ไม่ตามแล้วไม่ตามแล้วไม่ตามแล้ว
เอาก่อนเอาก่อน หอนหอนแล้ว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 
แค่นี้อยู่ตรงนี้
ดักตรงไหนวะ
เอา
ยายตรงไหนอ่ะ
มันโดดลงไปแล้วไปสวดเลยนะพี่พัท
ใช้ไปแล้ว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 
มาว่ะเสียงมันมา
ใครเขาจุดอะไรอ่ะ
มานี่เลยจ้า
อะไรนะ
มานี่เลยจ้า
ตามแล้วพี่พัทอ่ะ สวดได้เด้อข้างบนเด้อ
ขึ้นไปสวดก่อนเลยค่ะออฟหน้าขาว
เฮ้ย
เออไปแล้ว
ดัก
ถอนไปแล้วถอนไปแล้ว
เขาตามไหมเขาตามไหมเขาตามไหมมองให้หน่อยนะ
ไปแล้วแล้วขึ้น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 พรมมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้วออกได้นะออกออกไปเลย
ขึ้นพรมไปแล้วขึ้นพรมขึ้นบันไดพรม
เกมม่วง อ๋อ
อะไรออฟแล้วนะขึ้นไปสวดได้
มียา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 
ไม่ทัน
โอ้ย
ขึ้นไปสวดเลย ติยูริต้องบล็อกแล้วล่ะ เอา
หมดได้ปะ
มุดมุดได้มุดได้ต้องบอกต้องบอกต้องบอก
แล้วหมดแล้ว สวดเลยสวดเลยทีมทีมสวด
เต็มส่วนเลยวิ่งมาวิ่งมาหน้าโกโก้ใหม่
วิ่งวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เดี๋ยวบอกให้
เก้า
สวย
ไป
เก้าเก้ายัง
กลับกลับ
สวดเลยยัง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 ไม่ถึงโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ส่วนเลยยังยัง
อย่างน้อยออกได้ก็ถือว่าโอเคเลย
ออฟน่าจะตายนะ
มียาถือยาได้ปะ
งั้นก็เตรียมหาวิธีออกกัน
ออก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 เดี๋ยวออฟตายให้ออฟปั๊มไม่ได้หรอกถ้าไม่มีของ
ใช่ใช่มันมีของ
มาจุดอับเดี๋ยวเข้าจุดอับเลย
ไปเล ย ไม่โดนจ้า
ให้ออฟออกก่อน
ไม่
โดนเหรอ
ไหมอะพี่ให้ออฟออกก่อนไหม
ก็ออฟเล่นปั๊มยาได้เล่น
ออกได้ไงออฟจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ออฟปั๊มยาออฟได้เล่น
หาประตูออกกันเลยเอ้ยประตูอยู่กับออฟ
ออฟเจอประตูแล้วใครก็ได้มา
ออกไป
ออกเลยออกเลยออกเลย
ออฟหน่อย ออฟออฟออกไม่ได้
ออฟออกไม่ได้ออฟโดนไล่
เอาเหรอ
เออ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ว้า
ปะ
เดี๋ยวขึ้นมาด้านบนอีกโอ้ยผีโดดหน้า
รูตันแล้วอ่ะรูตัน
เจอแต่สายสิญจน์อะ
ตายแล้วออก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 เลย
ประตูไหนอ่ะ
ประตูอยู่ด้านล่าง
ประตูอยู่ข้างล่าง
ด้านล่าง
น่าจะโซนประตูมั้งนะ
อืม ไม่เป็นไรครับยืนอยู่ด้านบนเลยเข้ามาเขารอด้าน
เออใช่ เพราะว่าอย่างน้อยก็ต้องได้ออกคนนึงอ่ะ
นู่นมันเตรียม
ยืนรอด้านบน
มันเตรียมพุ่งแล้วอ่ะ
ออกรอบนึงจะกลับบ้านหมด
ถอนแล้ว
โอเคลงไปด้านล่างเลยเดี๋ยวลง
ได้ทีมนะอยู่นี้ออกเลย
ออกเลยออกเลยออกเลย
ประตูไหนล่ะ
นี่ไงด้านหน้าเดินเดินไปเดินไปนั่นนั่นเดินนั่น
นั่นแหละ นะ สวย อย่างน้อยออกก็ถือว่าโอเคเยอะ
มันมีประตูตรงมันมีประตูตรงห้องแดงปะใช่ปะ
ด่าน ถอนแล้วค่ะ
เพื่อ
จ้า
ท้ายเกมมันคือมันไม่มีของตีอ่ะมันมีแต่กับดักสายสิญจน์น่ะ
ไม่หรอกครับออฟพลาดแล้วความจริงตอนแรกผมนึกว่าจะเล่นตรงล็อกเกอร์ไง ไปอยู่บันไดเลยเสียเวลาอ้อมไป
ยอดแล้ว
ถ้าไม่มี